สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะมารีวิวน้ำหอมผู้ชายที่กลิ่นหอมกลิ่นหล่อฉีดแล้วดูมีคลาสมากๆนะคะ แล้วก็ราคาเขาเนี่ยก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะคะ ขวดละหมื่นกว่าบาทเลยนะคะ ก็คือตัวนี้เลยนะคะ จากบ้าน Creed นั่นเองเนาะ Creed Aventus นะคะ ก็เป็นกลิ่นดังจากบ้านนี้เลยเนาะ ซึ่งเราจะบอกว่าเรา crazy บ้านของ Creed มากนะคะ ก็คือมีน้ำหอมหลายกลิ่นมากเนาะ กลิ่นนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งกลิ่นที่เขาขายดีมากๆ แล้วก็มีมานานมากนะคะ เขา launch เมื่อปี สองพันสิบ เนาะ นี่ก็ประมาณ สิบ กว่าปีแล้ว เข้าสู่ปีที่ สิบเอ็ด แล้วนะคะ จะบอกว่ากลิ่นหอมมากทุกคน คือมันเป็นกลิ่นแนว fruity ใช่ไหม คือเปิดมามันจะมีความหวานของสับปะรดนิดนึง แล้วเราก็ได้กลิ่นความเป็นแบบเบอร์กามอต แต่เป็นเบอร์กามอตที่กลมกล่อม เป็นเบอร์กามอตที่ไม่ซ่า ไม่ฉุนอะมันไม่สดชื่นจนเกินไป เออ แล้วมันก็จะมีความแบบมีความ smoke นิดๆอะเออ มีกลิ่นอายแบบเป็นกลิ่นฟุ้งๆ ควันๆอะทุกคน แต่มันไม่ได้แห้งจนถึงเป็นแบบ feel แบบ powdery นะ กลิ่นดีมาก แล้วก็ base เขาจะเป็นพวกมัสนะคะ แล้วก็ ambergris นะคะ คือไอตัวสำรอกปลาวาฬเออ กลิ่นมันดีมากทุกคนแบบ ถ้าผู้ชายคนไหนฉีดนะ คือแบบอยากเข้าไปซุกอะอยากกอด ดูเป็นผู้ชายแบบมีคลาส มีรสนิยม แต่งตัวดีอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เป็นน้ำหอมที่ฉีดได้แบบหลายโอกาสมากอะทุกคน ฉีดไปเดทก็ได้ ฉีดไปทำงาน ฉีดไปประชุม ฉีดไปพบเจอผู้ใหญ่อะไรคือ เป็นน้ำหอมที่ค่อนข้าง everyday use ได้นะทุกคน เออ ดีมาก แนะนำมากๆเลยนะ แล้วก็ถ้าใครที่ชอบกลิ่นแนวนี้ แต่ว่ารู้สึกว่าราคามันแพงไปเนาะหมื่นกว่าบาทเราอะมีอีกตัวหนึ่งแนะนำเป็นโคลนของตัวนี้เลยนะ แต่กลิ่นก็ ไม่ได้เหมือนกันมาก แต่ก็มีความคล้ายแบบ almost เลยนะทุกคน ก็คือตัวนี้ของ Montblanc นะคะ กลิ่นคล้ายเลยนะ overall คือคล้ายแต่ก็ไม่เหมือน คือตัวนี้ฉีดออกมาแล้วรู้สึกว่าเขามีความแบบว่ากลิ่นแอลกอฮอล์มันจะแรงนิดนึงอะซึ่งตัวนี้นะคะ ราคาเขาอยู่ที่ประมาณ สามสี่พัน บาทนะคะ ก็ราคาห่างกันแบบ สองเท่าตัวอยู่เหมือนกันนะคะ ก็เอาเรื่องอยู่เนาะ ใครที่แบบอยากลองดมนะคะ ไปลองฉีดตัวนี้ก่อนก็ได้นะทุกคน หอมเหมือนกันนะคะ ชอบมาก